สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะแดงค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Yellow Line Show โชว์ที่แสดงถึงความรัก ความเชื่อและศรัทธา
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเคยพบกับเหตุการณ์นี้ในชีวิต พวกเราขอเป็นสื่อกลางในการส่งความรู้สึกนี้ให้กับทุกคน
ขอเสียงปรบมือให้กับ Yellow Line Show
จากต่างถิ่นต่างที่หลายจังหวัด ได้สลัดการรอคอยเป็นข้าราช สุขสมหวังทั้งครอบครัวราชการ หานอบรมสัมพันธ์เครือข่ายแห่ง สาม พวกเราทีมสีเหลือง Yellow Line เปรียบดังสายเล็กจากหลายที่ หล่อรวมใจรวมจิตชื่นชีเรียนเอ่ยส่งเพลงดีเพลงความเชื่อความศรัทธา